เรียกว่ายิ่งกว่าละครคุณธรรมอีกค่ะ เมื่อพบว่าคุณป้าร้านขายน้ำแท้จริงแล้วเป็นถึงมหาเศรษฐีเจ้าของตึก เรื่องราวสุดอึ้งนี้เป็นของเลถิฮองวัน แม่ค้าขายน้ำชาวัย หกสิบ ปีจากเวียดนาม เธอขายชาอยู่ใต้ถุนอาคารหลังใหญ่ มีรถหรูจอดอยู่ด้านหลัง แม้เธอจะบอกว่ารถหรูไม่ได้เป็นของครอบครัว แต่ก็อดทำให้ผู้คนตะลึงไม่ได้ โดยในอดีตเธอและสามีทำงานเป็นช่างก่อสร้าง หลังจากเก็บเงินได้สักพัก ก็ตัดสินใจซื้ออาคารหลังนี้ไว้เป็นห้องเช่า ใช้พื้นที่เล็กๆที่ชั้นหนึ่ง เริ่มธุรกิจขายน้ำชา เมื่อเธอและสามีอายุมากขึ้นก็ได้หยุดทำงาน ลูกๆได้ช่วยส่งเงินให้ครอบครัว เพื่อขยายปรับปรุงตึกให้หรูหราและกว้างขวาง ซึ่งหลังจากเป็นไวรัลบนโลกโซเชียล ก็มีหลายคนแวะเวียนมาที่ร้าน เพื่อดื่มน้ำด้วยความอยากรู้อยากเห็นค่ะ งานนี้เธอยังบอกอีกว่าการเปิดร้านขายน้ำชาเป็นเพียงความสนุกแก้เบื่อ ไม่ใช่เพื่อเอาเงินหรือจริงจังอะไรค่ะ ซึ่งปัจจุบันเธอยังคงขายน้ำชา โดยมีอุปกรณ์เรียบง่ายเช่นเคยค่ะ แต่มีหนึ่งสิ่งที่ลงทุนเพิ่มขึ้นก็คือตู้เย็นสำหรับขายน้ำอัดลมบรรจุขวด และเธอยังคงยิ้มแย้มมีความสุขในชีวิตทุกวันค่ะ